Z T V.
ได้เวลามาสัมผัสยนตรกรรมที่หลายคนรอคอยกับ New MG ES Station Wagon พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รุ่นใหม่ ยนตรกรรมคุณภาพที่ผสมผสานดีไซน์อันเรียบหรูดูล้ำสมัย พื้นที่ใช้สอยกว้างขวาง ห้องโดยสารออกแบบใหม่ ตกแต่งแบบ two-tone พร้อมฟังก์ชันสุดครบครัน เจาะกลุ่มเป้าหมายคนรุ่นใหม่ที่มี modern lifestyle ที่ไม่ได้จำกัดเพียงแค่ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลในบ้านเดียวกันเท่านั้น ยังรวมไปถึงความสัมพันธ์ของกลุ่มเพื่อน และคนสนิทที่เน้นการมีไลฟ์สไตล์ในรูปแบบที่หลากหลายร่วมกันค่ะ New MG ES มาพร้อมแพลตฟอร์มระบบส่งกำลังใหม่ล่าสุดที่มีขนาดและน้ำหนักลดลง แต่ประสิทธิภาพสูงขึ้นถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าเจเนอเรชันใหม่ พี เอ็ม เอส เอ็ม ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ให้การตอบสนองที่ดีขึ้น ทำความเร็วสูงสุดได้ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ให้สมรรถนะในการขับขี่ได้ไกลถึง สี่ร้อยสิบสอง กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม หนึ่งครั้ง มั่นใจทุกการขับขี่ด้วยระบบโครงสร้างตัวถังนิรภัย เอฟ เอส เอฟ ที่มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยมาตรฐานรวม ยี่สิบ ระบบ ทันสมัยสะดวกสบายด้วยระบบสั่งการอัจฉริยะ iSmart ที่เปิดโอกาสให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุม และรับการแจ้งเตือนสำคัญได้เพียงปลายนิ้วสัมผัส New MG ES มาพร้อมกับสีตัวถังให้เลือกถึง ห้า สี ขาว ดำ เทา แดง เงิน สัมผัสคันจริงได้แล้วที่โชว์รูมและศูนย์บริการ mg ทั่วประเทศค่ะ